ออกกำลังกายสิอ้วนอ้วน อ้วนครับออกกำลังกายหน่อยเร็ว เร็วอ้วน ออกกำลังกายหน่อยเร็ว เร็ว ออกกำลังกาย เอ้ อ้วนอ้วนออกกำลังกายหน่อยสิอ๋อยกขาได้ด้วยยกขาไม่ล้มด้วยโอ้ยทรงตัวเก่งจริงๆ อ่ะออกกำลังกายเร็วเร็วเร็วแฟนคลับรออยู่ เร็วอ้วน แฟนคลับรอดูหนูอยู่เนี่ยเร็ว เร็วสิ อ่ะเร็ว เร็ว ออกกำลังกายสิอ่ะ เอ้ยกินป่ะมาหม่ำป่ะมาหม่ำมะ เอาหม่ำหม่ำมะกินเนื้อไหมเออเอาป่ะ เอาป่ะกินกินเนื้อป่ะ เอาป่ะล่ะเดี๋ยวแม่เอามาให้เอาป่ะโอ้ยแลบลิ้นแผลบๆจะกินไหมล่ะเอาป่ะ ไง เอาออกกำลังกายก่อนเร็ว เอาอ้วน ออกเซ อ้วนไม่ออกกำลังกายเนี่ย ฉี่กันใหญ่นะฟริ้งนะ นี่ยังไม่ได้อาบน้ำนะ เหม็นเน่าเลย เอาเอา เอา เอา อ้วนอ้วนอ้วน อ้วน กินป่ะมัมมัมป่ะอ้วนเอาป่ะกินเนื้อป่ะเอาเนื้อป่ะเนื้อ เอาไหมเอา กินเปล่า เดี๋ยวแม่เอาเนื้อมาให้เอาป่ะ อ้วน อ้วน หนอนด้วง ป่ะกินเนื้อ ป่ะป่ะป่ะ โถไอหมูตอน ไอ้หนอนด้วง